เองจับแป๋วให้พื้นแดงมาดิ
1 2 3 4 5 6 7 ฝูงเลย
จุดที่เจออยู่ตรงไหนนะครับ
ตรงนี้ครับ เดินได้ครับ
เพราะจุดที่เขาเจอมันอยู่ตรง
นี่ครับข้างสะพานนี่ครับสองฝั่งเนี่ย
ฮะ อ๋อ มันก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่เนาะ
ครับ
ใช่ไหม ประมาณ100 เมตร
ทุกคืนแหละ
ฮะ
เขาจะลอยเลาะชายๆเนี่ยทุกคืนเลยเนี่ย
ฮะ ที่ลุงเห็นนะเหรอ
ครับ เจอทุกคืนแหละ ทีแรกปักเหยื่อลูกเขียดอยู่ ก็เลยเปลี่ยนผมว่าเจอจระเข้ก็เลยเปลี่ยนเอาลูกปลา
จระเข้กินปลาเหรอครับ
ครับ
อืม
ลูกเขียดมันจะไม่ค่อยกิน
ฮะ อันนี้ที่จระเข้มาติดใช่ไหมฮะ
ครับติดตรงนี้ครับ ผมก็พยายามนี่แหละ
ฮะ
จะปัก เพราะว่าถ้าว่าจำไม่ผิดตาว่า2 ตัว
ที่เจอกับตัวเองเหรอฮะ
ครับเพราะว่าผมส่องไฟแล้วมันมุบตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วพอผมส่องไฟข้ามฟากไปมันแดงตรงโน้นอีกตัวหนึ่ง
ฮะ
บน
เห็นตรงที่
ลุงนี่ลุงใช้เบ็ด
แต่ตรงนี้แหละครับ
ปัก
ค่ะ
คือลุงปักตั้งแต่นี้ไปถึง
ไปถึ
อ๋อ
งสะพานเลยครับ
สะพาน
เบ็ดลาวใช่ไหมลุง
เบ็ดปักเลยครับ
อ๋อเบ็ดปักเนาะอ๋อ
ครับ
ลุงเก็บขึ้นมาเลย
ไม่ได้เก็บ ผมปักทิ้งไว้เลยเขาจะดำน้ำว่ายไปว่ายมาอยู่นี่แหละ
อืมหมายถึงที่ลุงเห็นตัวนี้ใช่ไหมคะที่เห็น
ผมไม่แน่ใจว่าจะมี2 ตัวป่ะเพราะว่าผมเจอตรงนี้ปุ๊บ พอมันมุบลงไปแล้วผมส่องข้ามไปฝั่งโน้นผมเจอตรงโน้นอีกตาแดงๆเนี่ย
อืม
ผมนับ
มันจะจับไม่ยากเท่ากับตัวใหญ่อย่างเงี้ยค่ะถ้าแบบลุงเนี่ยคือลุงวางเบ็ดวางอวนวางแหเงี้ยมันจะติด
ครับตรงนี้ถ้า
เหมือนมันจะต้องโผล่ขึ้นมาพ้นน้ำแหละ
ฮะ ผมอุ้มเองแหละ มีเคี้ยวจะเป็นเพชรเลย
นี่ท้องเขาป่องมากเลยแสดงว่าเขาคงอิ่มนะ
น้องสายเห็นไหมลูก
น่าจะกินปลาของลุงอิ่มแล้ว ไปเทศบาลนะครับ
อืม